สวัสดีค่ะ พบกับ ซี เอ็ม อาร์ ยู Library Channel เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สำนักหอสมุดขอเชิญชวนทุกท่านมารับชมสื่อการเรียนรู้ของเรากันค่ะ และในวันนี้นะคะ พี่จอยออนวราสายคำมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานฐานข้อมูล ThaiJO หรือการค้นหาวารสารอิเล็กทรอนิกส์กลางของประเทศไทยนะคะ มาฝากกันค่ะ ThaiJO หรือ Thai Journal Online คือฐานข้อมูลวารสารอิเล็กทรอนิกส์ที่รวบรวมบทความวารสารจากทุกๆ สาขาวิชา โดยที่ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดเอกสารในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์ได้สะดวกมากๆเลยค่ะ โดยสามารถเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ไอ ไทโจ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ในหน้าแรกของฐานข้อมูล ThaiJO นะคะ จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือส่วนการสืบค้น ส่วนที่สองคือส่วนการประกาศข่าวสารต่างๆของ ThaiJO ส่วนที่สามคือส่วนตัวเล่มวารสารฉบับล่าสุดที่เพิ่มในฐานข้อมูล ThaiJO และส่วนที่สี่คือส่วนรายชื่อวารสารฉบับล่าสุดที่เพิ่มเข้าสู่ฐานข้อมูล ThaiJO ค่ะสำหรับวิธีการสืบค้นในฐานข้อมูล ThaiJO นะคะ สามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้สองประเภทค่ะ คือการสืบค้นบทความนะคะ และการสืบค้นวารสารค่ะ ซึ่งในส่วนแรกนะคะ จะพาไปดูการค้นหาบทความกันก่อนนะคะ การค้นหาบทความนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์คำค้นหาหรือว่า keyword นะคะ ลงในช่องค้นหาตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอยกตัวอย่างคำว่า โควิด สิบเก้า นะคะ จากนั้นให้กด Enter ค่ะ ก็จะปรากฏผลการสืบค้นตาม keyword ที่เราได้ใส่เข้าไปนะคะ และเมื่อหากเราต้องการเข้าถึงเอกสารนะคะ ให้กดที่ชื่อบทความตัวนั้นค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะปรากฏรายละเอียดต่างๆของบทความค่ะ เช่น ชื่อบทความ ชื่อผู้แต่ง บทคัดย่อนะคะ หากต้องการอ่านเอกสารนะคะ ให้คลิกที่คำว่า พี ดี เอฟ ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าถึงเอกสารในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์ได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารลงมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ โดยไปที่เมนูด้านขวาบนนะคะ จะเห็นเมนูที่ชื่อว่าดาวน์โหลดค่ะ สามารถกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เอกสารที่ได้ก็จะเป็นเอกสารในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวิธีการค้นหาวารสารนะคะ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันกับการค้นหาบทความค่ะ คือให้พิมพ์ keyword หรือว่าคำค้นเข้าไปนะคะ แล้วด้านหลังให้เปลี่ยนคำว่าบทความเป็นวารสารค่ะ ขอยกตัวอย่างคำว่ามนุษยศาสตร์นะคะ ก็จะปรากฏผลการสืบค้นตาม keyword ที่เราได้ใส่เข้าไปนะคะ หากต้องการเข้าถึงวารสารนั้นๆ ก็ให้คลิกที่ชื่อวารสารได้เลยค่ะก็จะปรากฏชื่อวารสารนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อมโยงมายังหน้าฉบับล่าสุดของวารสารตัวนั้นนะคะ เท่านี้เราก็สามารถที่จะเลือกอ่านบทความในวารสารนั้นๆได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การค้นหาวารสารเนี่ยเรายังสามารถที่จะอ่านวารสารฉบับย้อนหลังได้เหมือนกันนะคะ โดยให้ไปที่เมนูฉบับย้อนหลังค่ะ เราก็จะพบกับวารสารฉบับย้อนหลังต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกอ่านได้เลยค่ะ ไฟล์เอกสารก็จะอยู่ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ไฟล์เช่นเดียวกันนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าถึงเอกสารง่ายๆ ได้ด้วยตนเองนะคะ ในฐานข้อมูล ThaiJO ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักหอสมุดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ไอ บี ดอท ซี เอ็ม อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือที่แฟนเพจ Facebook สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
และขอฝาก ไลน์ Official ของสำนักหอสมุด สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ
และในตอนหน้าพี่จอยและทีมงานจะนำความรู้อะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ